ไม่ได้ยอมแพ้เขาบอกว่าวันนี้เพื่อนเขาไม่ได้สนเลยนะว่าจะกินเท่าไหร่แต่ตัวเขาเองเขาตั้งใจที่จะมาชนะตัวเอง
ใช่เราทำได้6นี่คือครั้งแรกที่ผมได้กินได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะผมว่า
แต่ไม่แน่10 นาทีสุดท้ายอาจจะเร่ง7 8 9 10 11 12 13
ผม เดินไปล้างจานให้เขาครับ
ผมสุดยอดครับผม
ตอนมอบตัวทุกอย่างหมอบเลยอ่ะ
ก็คือเอ้าก็ชอบเขาลักษณะแบบนี้แต่เขาชนะตัวเขาเอง
ยอดเยี่ยม
แต่10 นาทีสุดท้ายลองดูว่าเราจะชนะตัวเองได้แค่ไหน
โอเค
ฮะสู้ๆนะ
มาโอ้โหดูคนนี้ยังไม่หยุดเว้ยเฮียแอคของเราอะเป็นไงดูพี่ ดูดิ
แน่นอนจริง
เป็นไงไม่ถามดีกว่าว่าจะได้กี่ชามอะ
เราไม่ถามเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนชื่อเขาเขาจะแอค แต่เราก็เอาใจช่วยเพราะฉะนั้น10 นาทีเนี่ยคือเวลาแบบ โค้งสุดท้ายแล้วถ้าอัดได้ตอนนี้เต็มที่นะเอาใจช่วยนะ
ครับผม
สู้ๆนะครับผม
ครับ
ลุยโอ้โหนี่ก็เก่งกันทุกคนจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ10 นาทีสุดท้ายไม่แน่นะครับผมอาจจะใส่กันแค่1ชามเท่านั้นผลจะเป็นไง2กับพีพีก็ยังไม่รู้คุณผู้ชมก็ยังไม่รู้ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยฮะ
มาถึงช่วงท้ายของเกมการแข่งกินเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นกันแล้วล่ะครับต้องบอกเลยว่าทั้ง3หนุ่มของเรากินดุสมกับเป็นกังฟูกันจริงๆมีทั้งความมานะและอดทนยอดเยี่ยมที่สุดและถึงแม้ว่าคุณไบรท์เนี่ยจะเริ่มยอมแพ้และขอโบกธงขาวก่อนเพื่อนแล้วแต่พอบอกให้สู้ต่อเนี่ยก็กลับมาฮึดสู้อีกเหมือนกับมีพลังใจขึ้นมายังไงอย่างนั้นและอีก2คนก็สู้กันแบบดุเดือดเชือดเฉือนกันจริงๆครับและในช่วงท้ายนี้ใครจะแซงปาดหน้าไปคว้าแชมป์ในศึกการแข่งกินเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นไปรอลุ้นกันช่วงหน้าครับ
ซุปเปอร์แซ่บมาแล้วด้า
ใครอ่ะ
น้ำปลาร้าตราซุปเปอร์แซ่บต่อไปนี้อาหารทุกจานจะต้องแซ่บแบบซุปเปอร์
ซุปเปอร์แซ่บซุปเปอร์แซ่บเอาซุปเปอร์แซ่บ
น้ำปลาร้าผลิตจากปลาคุณภาพดีหมักด้วยกรรมวิธีธรรมชาติ
สองแบบสูตรแซ่บนัว
จะเมนูไหนก็นัวสุดโต่งโหน่งสุดฤทธิ์
แซ่บสุดขั้วนัวสุดขีดแซ่บสุดขั้วเอานัวสุดขีด
แซ่บอีหลี
นัวคักคักซุปเปอร์แซ่บ
ซุปเปอร์แซ่บ
อยากแซ่บสุดขั้วนัวสุดขีดต้องน้ำปลาร้าตราซุปเปอร์แซ่บสูตรแซ่บนัวและสูตรแซ่บโหน่งเท่านั้น
น้ำปลาร้าซุปเปอร์แซ่บเด้อค่ะเด้อ
ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบความทนทานของ
สายฉีดชำระซันว่าเจ็ต ทนจัง
สายฉีดชำระซันว่าเจ็ตทนทาน แต่ให้สายน้ำที่นุ่มนวล ซันว่าเจ็ตแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล
ช็อปยังไงให้มีแต่ได้ ก็มาช็อปกับ Home Pro Easy e-Receipt ยิ่งใช้ยิ่งได้ Home Pro คืนเงินให้ ยิ่งช็อปกับ Home Pro วันนี้ ยิ่งได้ลดหย่อนภาษี และยิ่งได้กับเงินคืนเข้า Home Pro Wallet สูงสุด 1,000 บาท ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เมื่อช็อปผ่านบัตรเครดิต Home Pro Visa Platinum รีบใช้รีบได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ Home Pro ทุกสาขา
บ๊ายบายโกเบต
3 2
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีก และยิ้มไปกับขนมปังโกเบรด
ใครอะน้องสาวฉันเอง
รถว่างไหมคะ จับฉันให้ได้ถ้าคุณแน่จริง
ใช่ หรือว่าผีล่อแกเข้าไปวะ ผีที่ไหนเล่า
ผีที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าตัวตายไงมีคนเคยเห็นนะพี่
เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอไม่ใช่ผีใช่ไหม
อยากรู้ ก็ตามมาสิ ระหว่างผีกับคน ใครน่ากลัวกว่ากัน
เฮ้ย นั่น KFC
KFC พักเก็ตพอใจ 100 ตุลา
วงปุ๊บเจอปั๊บ ง่ายๆ แค่เนี้ย วางจำหน่ายแล้ววันนี้
สบายกรุ๊ปกระจายโอกาส ส่งต่อความสบายธุรกิจแฟรนไชส์สบายเทค .com ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ได้เวลามาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้กันแล้วครับ ใครที่จะได้เป็นแชมป์นักกินเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมินายต่อเนื้อตุ๋นวัชรพลของเราในวันนี้ จะเป็นคุณไบรท์เจ้าของฉายาม เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ หรือจะเป็นคุณเดฟเจ้าของฉายา เรื่องกินเดฟสู้ตาย หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณแอคเจ้าของฉายาแอคอีทแหลกไปลุ้นพร้อม ๆ กันได้เลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมสู้กันมา 60 นาทีเต็มๆ พี่พีตอนนี้ได้เวลาเขาดาว 5 วินาทีสุดท้ายแล้วฮะ
เอาเลยครับ
มาครับ
5 4 3 2 1 หมดเวลา โอ้โหวางมือก่อนนะฮะ
โอ้โหโอ้โห
ลุ้นว่ะ
สุดจริง ๆ วันนี้ฮะ
เราก็ไม่รู้นะว่าใครจะชนะนะครับ แล้วจะชนะกันที่กี่ชามต่อกี่ชาม
ครับพี่พีท
เพราะฉะนั้นครับผมทีมงาน
นับชาม เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลานับผลการแข่งขันกันแล้ว มาเริ่มเฮียเดฟกันก่อน
อยากรู้อะไรสองอยากรู้อะไรถาม
อยากรู้ว่า อุปสรรคโจทย์เซอร์ไพรส์ของเราเนี่ยเป็นไงบ้างเฮียเดฟ
ที่เราเล่น
สบายมากครับ
ไม่มีอะไรทำเขาอะไรเขาได้เลยอ่ะ
โอ้โหชิมทุกอย่าง
สุดยอด ไม่ธรรมดา เป็นคำถามที่ต้องถามเกือบทุกคนอยู่แล้ว
โอเค เลย
ถ้าวันนี้เราเป็นแชมป์เราอยากจะพาใครไปฟินครับ
ก็ครอบครัวครับ
แฟนมีหรือยัง
7 คน
โสดครับ
เฮ้ย
อุ้ย ผู้หญิง
หล่อขนาดนี้โสดได้ไง
ดูทั่วประเทศ
ไอ้ยา
เริ่มแล้วสมมุติเขาชนะวันนี้เชื่อไหมต้องมีติดต่อมาฮัลโหลพาไปฟินด้วยนะคะ เอาใจช่วยเขาดีกว่าว่าเขาจะได้สักกี่ชามครับ
โอเคมาเลยนะฮะมาดูผล ของเฮียแด้ของเราเฮียกังฟู
วันนี้ผมต้องชนะแข่งกินให้ได้ครับมากกว่า10ถ้วยครับ
โอ้ยนับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชามครับ
โอ้ ย ไม่ธรรมดา โอ้โหนี่มากที่สุดเท่าที่เคยกินมาไหมเฮียเดฟ
น้อยที่สุดครับ
น้อยสุดเป็นไง
ก็ไม่ขิง ก็ได้
แต่ตาลอยแล้วล่ะ
ไม่ลอยอย่างเดียวแล้วเริ่มตอบไม่รู้เรื่องเริ่มครับพี่ โอเคครับ
โอเค
ได้ครับแต่ก็เก่งมากนะ10 ชามคือสุดยอดนะฮะ
นะ ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ไปเลยไปนักคนต่อไปกัน
ขอให้โชคดีครับพี่เดฟครับมา
มา
นี่มาเฮียไบรท์เราบ้างโอ้โห
เขาเรียกว่าผู้ที่เชียร์เพื่อนไม่ใช่เปิดมาแบบ7โหล8โหลไม่เอานะชาม7 8โหลไม่เอานะ
เปิดมาจะต้องตกใจครับบอกแค่นี้ฮะ
ดีเลย
คือเยอะจนตกใจ
มองหาไม่เจอครับ
โอ้โหไปเรื่อย
ใช้ได้เดี๋ยวเรื่องของโจทย์ของเกมบ้างนะครับทำร้ายเราได้ไหมเป็นอุปสรรคของเราบ้างไหม
โอ้ผมว่ามันเหมือนช่วยส่งเสริมให้เราได้กินมากกว่าเดิมอีกนะพี่นะ
มันเหมือนได้มีขยับขยื่นเขาเริ่มเดินปิดตา
ใช่ energy อะไรประมาณนี้
แต่ไม่นะมันย้อนแย้งตอนเราปิด
ผมหลับเลยครับ
ก็เหมือนพักสายตาไปด้วย
ง่วงเลย
ดีเลย
แต่ก็ดีถ้าวันนี้เราชนะครับเราจะพาใครไปฟินครับ
โอ้ผมว่าคงเป็นที่บ้านนะคนโสดอะพี่พีทมันไม่มีใครอะเนาะ
เอา
ทั้งสองอะ
เปล่าหรอก ผู้ชายจอมยุทธพวกนี้เอาตกใจไหม
ยังไง
หยาบๆไหมอ่อย บอกว่าโสดทุกคนออกรายการผมโสดครับผมโสดครับโสดจริงเปล่า
เยอะ
ถ้าเกิดผู้หญิงดูแล้วเขาแบบยังไง
บอกพี่พีทเลยครับ
อุ้ย
มันมาว่าพี่พีทได้เลย เอาว่าพี่สองก็ได้
โยนไปทางนู้น โยนไปทางนู้นโยนไปทางนี้เฉย
เอามา
เรา
มีโจทย์ตั้งเป้าไว้10นะต้องมากกว่า
ต้องมากกว่า10นะโอเค ยัง
เอ้านั่นคู่ต่อสู้ผมละผมคิดว่าคนแถวนี้โอ้ easy easy มาก easy ผมตั้งใจว่าวันนี้ผมจะต้องกินจุและเป็นที่หนึ่งให้ได้ฮะ
โอ้ย1 2 3 4 5 6
อันหนึ่งพี่พีทยังไม่หมด5 6 7 8ก็โอ้โห
โอ้
ปุ๋ง
ก็กล้าเนอะ
ก็
ปุ๋งจริงๆ
1 2 3 4 5 6ชามครับผม
โอ้โห โอเค
โอ้ตะกี้ เดฟแบบ หายใจแบบเฮ้ย
เดฟมึงได้พาแฟนไปแล้ว
มาแบบโอ้รอด
รอดยังนำอยู่
รอดแต่ แต่ก็เก่งมากนะ
โอ้เก่งมาก
ปกตินี่คิดไหมว่านี่คือเยอะที่สุดในกินในชีวิตเลยปะ
โอ้ ใช่พี่พีทผมไม่เคยกินได้เท่านี้มาก่อนเลยนะผมได้ประมาณ2-3ถ้วยมันก็แน่นแล้ว
แต่นี่ก็พิสูจน์ตัวเองนะอย่างน้อยวันนี้เขามาชนะตัวเองนะเก่งมากครับแต่เดฟ
ใช่เราก็สู้ ใช่ครับ
อย่าเพิ่งดีใจนะ
โอเค
ยังเหลืออีกคนนะฮะ มาไปที่แอคมั่งนะ แอคมาตรงกลาง
มาเฮียกังฟูแอคกันหน่อยดีกว่าก่อนจะรู้ผลของเขาเช่นเคยคำถามเดียวกันนะฮะกับเกมอุปสรรคอะไรนะที่เราจัดไปเนี่ยนะครับมีอุปสรรคกับเราบ้างไหมฮะ
ยากไหมยากไหม
ไม่ค่อยยากครับ
จริงเหรอมือเราเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เบามากครับ
โอ้โหไม่ถึงมือเหรอเบา
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ว่ะ
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบ
อ๋อ เห็นมันเบาเลยไม่รู้เรื่องไง
เบาไปเบาไป
ไอ้นี่เป็นโจรล้วงกระเป๋าไปซะแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แม่ครับผม
ทำรับจ็อบเสริม
โอ้โห
ไอ้ยา
ฝาก คนที่เดินตรงนู้นเลย
อุยานีวัชรพลคนรวยเยอะเลย
อ้าว
นี่ฝากด้วย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวไปทำจริงแล้วงานหยาบเลยทีเดียว
แต่เขาก็มือเบาเขาบอกว่าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาอะแต่ว่า
ไม่ยากไม่ยากพี่
ก็มีเขาเรียกว่าอะไรปกติเป็นคนมือเบาอยู่แล้ว
ฮะ
อย่างนี้ถ้าจะเป็นอะไรนะขวัญใจของสาวๆ
เอ้ยยา
มือเบา
เอ้ยสาวไม่รู้สึกเลย
ไอ้ยาทำอะไรอ่ะ แต่ก็เอาใจช่วยแต่บอกก่อนวันนี้ถ้าเราชนะเราจะพาใครไปฟินครับ
ว้าบ้าบอจริง ก็น่าจะเป็นบุคคลผู้มีพระคุณนะครับผม
อ๋อคือเมียแหละ
พระครับ
เล่นเวเชอีกเลยนะ
นี่เด็กวัดนี่หว่า
อันนี้พาถามจริงพาใครไป
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วที่ไม่ขับพาแฟนไปเหรอ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เนี่ยเห็นปะ
เฮียเราโสดหมดเลยเฮียกังฟูอ่ะ
พูดเงี้ย
ยังไง
โอ้ยบอกแล้ว
โอ้โห ไม่ใช่แม่นมแม่นางนางสนมเยอะไปหมดนะพอถึงเวลา
ไม่ ผมมีไอดอลไงได้มา
เอ้ยยา
นี่ไอดอล
ดีว่าไปทางนู้น
เบาเบาเบาจะชี้แล้ว โอ้โหเนี่ยโอ้โห
ไอดอล
นี่ไฟไหม้บ้านเขาไป
ไอ้เอ้ย
7-8 หลังเลยนะ
รับกันดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องเลย
มา10 ชาม
มาดูผลงาน
มากกว่า10 ชามเท่านั้นไปฮะ
ถึงจะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ฮะ
ยังไงผมก็ต้องเป็นผู้ชนะแน่นอนครับผมคนกันเองก็สัก100 ถ้วยแล้วกัน
ไอ้อุ้ย
โอ้โหไปแล้วไปนู่นแล้วเอาไม่ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เฉือนกันหรือว่า
ชามเดียว
โค้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้อะตอน10 นาทีสุดท้ายอะเพราะไอ้เจ้านี่เขารีบจ้วงจ้วงจ้วงใหญ่เลยอะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไปแล้ว
ตอนแรกเห็นเขาตามนะ แล้วเรากินเรามองข้าวเรามองห่างๆใช่ป่ะเขาจามมันสูสีกันอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
มันแซงตอนไหนวะ
น่าจะโค้งสุดท้ายอะพี่เอาล่ะถึงยังไงก็ตามนะเรายินดีนะครับกับเฮียแอ๊กของเราด้วยนะฮะและได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเราได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะครับกับกินเมนูเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นนะฮะประจำยุทธภูมินี้นั่นก็คือเฮียกังฟูแอ๊กนั่นเองนะครับผมโอ้โห เก่งมากทีเดียวนะทำไปทั้งหมด 11 ชามนะฮะพี่พีทครับมอบเหรียญ TheEater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กให้เลย
จะใส่ได้ไหมครับ
ยังไงฮะ
หัวฟูมากครับ มาอ่านโชว์เหรียญหน่อย
โอ้เก่งมากครับยอดเยี่ยมเลย
โอ้ดีใจนะเก่งนะ
เก่งมาก
ท้ายเลย และถ้าใครอยากจะดูลีลาการกินแบบมันๆแบบนี้นะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ Channel YouTube 411 Play นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแอ๊กเจ้าของฉายาแอ๊กอีทแหลกแชมป์นักกินเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้ด้วยครับ โดยสถิติที่คุณแอ๊กทำไปได้ก็คือ สามารถทานเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นที่ร้านนายต่อเนื้อตุ๋นวัชรพลไปได้ทั้งหมด 11 ชามในเวลา 1 ชั่วโมง ก็เรียกได้ว่าอีทแหลกสมกับที่มีคุณพีทอีทแหลกเป็นไอดอลจริงๆครับ และก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าแชมป์ในยุทธภูมิของเราในวันนี้ เรามีรางวัลสุดพิเศษมามอบให้เขาอีกด้วย นั่นก็คือบัตรกำนัลที่สามารถใช้พาเพื่อนๆไปกินฟรียกแก๊งได้เลยที่ร้าน Signature BKK ใบละ 845 บาทจำนวน 4 ใบ และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่ตอนนี้ ใครที่มั่นใจว่าตัวเองกินจุ กินดุ กินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อน ก็สามารถสมัครเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่ทาง Facebook ของรายการ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชม พบกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่ง ทางอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข 34
Amarin Tiwi.